بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ได้รับเนียมัตต่างๆอย่างมากมายนะครับ ในวันแต่ละวันที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้ด้วยนะครับ อากาศที่เราหายใจเข้าไปนะครับสุขภาพที่ดีนะครับโอกาสที่เราได้รับนะ หน้าที่การงานโดยแล้วแต่เป็นเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเราทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้เราได้พยายามชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆนะครับด้วยกับการรักษาอามานะห์ รักษาหน้าที่ของเรานะครับตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์อย่างเต็มความสามารถนั่นเอง นะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเราในอัลกุรอานนะครับ ถึง การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีความสามารถที่จะแยกแยะ ความดีความชั่ว ความถูกความผิดนะครับมีวิจารณญาณที่จะพินิจพิเคราะห์นะสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำนะครับแล้วก็ไม่เห็นผิดเป็นชอบอันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็มี ประโยชน์กับเราอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตนะครับในดุนยาแล้วก็จะเป็นเส้นทางเป็นหนทางที่เรานั้นจะเดินก้าวเดินไปสู่อาคิเราะห์นะครับด้วยกับการพินิจพิเคราะห์การแยกแยะ ความจริงออกจากความเท็จ สิ่งดีออกจากสิ่งที่ชั่วแล้วก็ยึดมั่นเดินไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลอันฟาลนะครับในซูเราะห์ที่8อายะห์ที่29นะครับอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินตัตตะกุลลอฮะยะญะอัลละฮุมฟุรกอนะ วะยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมวะยักฟิรละกุมวัลลอฮุซุลฟัฎลิลอาซีม นะครับ อายะห์นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับบอกว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายหากพวกเจ้าตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่ชัดเจนนะอัลลอฮ์บอกนะครับว่าหากพวกเจ้ายำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ก็จะทรงให้มีขึ้นแก่พวกเจ้าซึ่งสิ่งที่จะจำแนกระหว่างความจริงและก็ความเท็จ นะครับ นะ คือให้มีวิจารณญาณให้มีความเข้าใจเหมือนเราอ่านอัลกุรอานและอ่านความหมายแล้วก็เข้าใจเลยนะเพราะอัลกุรอานเนี่ยมัน มีนัยยะอยู่ มีสองประเภทนะครับนัยยะอัลกุรอานนะแบบมุฮกะมัตมุฮกะมัตก็คือเป็นอายะที่ชัดเจนชัดแจ้งเราอ่านแล้วเราสามารถจะตีความได้เลยเข้าใจได้เลย นะครับไม่ต้องไป อ้างอิงอะไรมากอ่านจากตัวบทแล้วเข้าใจได้เลยแยกแยะได้แต่มีอีกประเภทหนึ่งก็คือมุตชาบิฮัตอันนี้เป็นอายะกุรอานที่ เป็นอายะที่มีนัยยะมีความหมายที่ลึกซึ้งที่จะต้องอ้างอิงจากตัวบทหะดีษหรืออัลกุรอานอายะอื่นๆด้วยกันเอามาอธิบายนั่นเองนะอันนี้แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรามีความเข้าใจ มีวิจารณญาณสามารถจะแยกแยะนะครับความจริงออกจากความเท็จ เพราะอะไรเพราะการที่เรามีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นเงื่อนไขเลยนั้นคนที่มีตักวาคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺสัญญาเลยว่าพระองค์จะให้มีขึ้นแก่พวกเขาซึ่งสิ่งที่จะจำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จก็คือให้มีวิจารณญาณนั่นเองนะให้มีฮิกมะห์นั่นเองวิทยาปัญญาที่สามารถจะแยกแยะฟังเรื่องและเข้าใจเรื่องเดียวกันนะครับพี่น้อง เรื่องเดียวกัน เวลาคนหนึ่งฟังเข้าใจชัดเจนอีกคนหนึ่งฟังยังไม่เข้าใจเนี่ยมันแตกต่างกัน นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวใจของเรานั้นจะมีอีหม่านมีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นั่นเองนะสิ่งที่เราจะให้เราคือให้มีวิจารณญาณนะถ้าเรามีตักวาต่ออัลลอฮฺแล้วที่จะให้อีกก็คืออะไรนะครับ วะยุกัฟฟิรอันกุมไซยาติกุมวะยักฟิรละกุมนะครับและก็จะทรงลบล้างบรรดาความผิดของพวกเจ้าออกจากพวกเจ้า ลบล้างความผิดเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรมาผิดอะไรเลยนะลบล้างไปให้หมดเลยและจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าด้วย นะ ลบล้างความผิดที่ทำมาเนี่ยอัลลอฮ์จะลบล้างไปเลยในบัญชีเนี่ยแล้วก็อาจจะอภัยโทษให้ด้วย นี่คือผลประโยชน์ที่เราจะได้รับ นะเป็นสิ่งที่เราจะประทานให้สำหรับคนที่มีอีหม่านมีตักวาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับก็คือ ให้มีฮิกมะห์สามารถจะแยกแยะความจริงออกจากความเท็จแล้วก็จะลบล้างบรรดาความผิดบาปที่เกิดขึ้นในตัวเรานะครับแล้วก็อาจจะอภัยโทษให้ด้วยนะครับ นะ อัลลอฮ์บอกวัลลอฮุซุลฟาฎลิลอาซีมและอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงมีบุญคุณอันใหญ่หลวง นะ นี่เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันไว้อัลกุรอานนะครับ ครับให้กับเรานะให้เรานั้นได้ตระหนักแล้วก็ได้เชื่อมั่นแล้วก็ได้ปฏิบัติตัวให้ถูกคือให้มีตักวาต่ออัลลอฮ์มีความยำเกรงต่อพระองค์นั่นเองถ้าเรามีตักวาต่ออัลลอฮ์จริงๆมีความยำเกรงจริงแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นก็คือฮิกมะห์ วิทยาปัญญาวิจารณญาณที่อัลลอฮ์จะให้เราแยกแยะความจริงออกจากความเท็จความถูกออกจากความผิด นะครับ แล้วเราก็ยึดมั่นในความถูกต้องดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับและพระองค์ก็จะลบล้างความผิดบาปให้แล้วก็จะอภัยโทษให้อีก นะอันนี้เป็นที่เข้าใจได้เลยนะครับอัลลอฮ์บอกแท้จริงอัลลอฮ์นั้นนะคือผู้ทรงมีบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับที่เราจะต้องชูโกรต่อเราต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลามากๆเพราะอะไรก็เพราะสิ่งนี้แหละครับที่พระองค์ได้ประทานให้ นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่า ในอายะที่24นะครับยาอัยฮัลลซีนาอามานุสตะ ยาอัยฮัลลซีนาอามานุสตะญีบูลิลลาฮิวะลิรรอซูลอิซาดะอากุมลิมายุฮยีกุม วะอะละมูอันนัลลอฮะยะฮูลุบัยนะอัลมัรอิวะกัลบิฮิวะอันนะฮุอิลัยฮิตุฮชะรูนนะครับอัลลอฮ์บอกบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยพูดถึงมุมินอีกนะครับ จงตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลเถอะให้ตอบรับก็คือ ให้พร้อมที่จะปฏิบัติทุกอย่างที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พร้อมที่จะปฏิบัติทุกอย่างที่เป็นซุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยไม่โต้แย้ง นะครับไม่โต้แย้งนะครับไม่ยะโสโอหังนะคือพร้อมที่จะปฏิบัติพร้อมที่จะรับฟังนั่นเองนะอัลลอฮ์บอกบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลเถอะนะครับ เมื่อเขาได้เชิญพวกเจ้าสู่สิ่งที่ทำพวกเจ้านั้นมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับเมื่อ ท่านรอซูลเนี่ยได้เชิญชวนพวกเจ้าสู่สิ่งที่พวกเจ้ามีชีวิตชีวาขึ้นคือเชิญชวนสู่อัลกุรอานนั่นเองสิ่งอัลกุรอานน่ะ ประหนึ่งสิ่งที่มันมีวิญญาณนะที่จะทำให้เรานั้น มีชีวิตชีวานะถ้าผู้ใดที่รับฟังอัลกุรอานเนี่ยก็เท่ากับเขานั้น ได้รับเอาสิ่งที่มีสิ่งที่จะทำให้เขาได้มีชีวิตชีวาขึ้นนั่นเอง นะครับมีความหวังนะครับมีกำลังใจมีพลังถ้าเราได้ฟังอัลกุรอานแล้วเนี่ยมันจะเกิดให้เราเกิดความหวังเกิดพลังในใจแล้วก็เกิดอีหม่านที่มันเพิ่มพูนขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ยืนยันไว้ว่าให้ตอบรับนะอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เถอะนะครับ อัลลอฮ์บอกเลยครับว่าวะอะละมุอันนัลลอฮ์ยุฮุลุบัยนัลมัรอิวะกัลบิฮิและพึงรู้เอาไว้เถอะว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะทรงกั้นปิดกั้นระหว่างบุคคลกับหัวใจของเขา นะครับก็คือ หมายถึงจะปิดกั้นไม่ให้เขาได้เข้าใจอัลกุรอานก็ได้ถ้าเขานั้นเป็นคนที่ดื้อรั้นยะโสโอหังนะครับแล้วก็ไม่ตักวาต่ออัลลอฮ์ไม่ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จะปิดกั้นหัวใจนะ ทำไมถึงไม่เข้าใจศาสนาทั้งที่รอซูลคนเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะพระเจ้าองค์เดียวกันรอซูลก็คนเดียวกันเป็นผู้นำสารอัลกุรอานก็เล่มเดียวกันแต่คนหนึ่งเข้าใจศาสนาอย่างหนึ่งคนหนึ่งเข้าใจอีกอย่างหนึ่งหรือบางคนไม่เข้าใจอะไรเลย เพราะอะไรเพราะถูกอัลลอฮ์ปิดกั้นนะ ปิดกั้นหัวใจเนื่องจากคนคนนั้นอ่ะเป็นคนที่ยะโสโอหังนะ ไม่ยอมรับไม่ยอมไม่พร้อมที่จะตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นะครับอัลลอฮ์ก็จะปิดกั้นระหว่างบุคคลกับหัวใจของเขาไม่ให้ได้เข้าใจอะไรเลย นะครับเหมือนที่เราบอกในอัลกุรอานในอีกอายะหนึ่งนะครับ นุวัลลีฮีมาตะวัลลาเนี่ยในเมื่อเขาประสงค์ที่จะผินออกนอกทางของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะผินหัวใจออกเขาออกไปให้ไกลลิบเลย นะ วานุสลีฮีญะฮันนัมแล้วก็จะเอาคนเหล่านี้บรรจุไว้ในนรกญะฮันนัมวาซาอัตมาซีรอแล้วก็เป็นบั้นปลายเป็นปลายทางที่ชั่วช้าอันนี้คือบุคคลที่ดื้อรั้นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ยอมทำตาม คำเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์บรรดามุมินเขาปฏิบัติกันเขาทำตามอัลลอฮ์เขาตามรอซูลเขาทำตามซุนนะห์ตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่อีกกลุ่มหนึ่งไม่ยอมทำตามดื้อรั้นแล้วก็โต้แย้งด้วยทำไมเราจะทำตามปู่ย่าตายายของเราเนี่ยทำไมเราจะทำไม่ได้ บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆระดับคนที่มีความรู้ด้วย นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนี่แหละครับก็เกิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาปิดกั้นหัวใจของเขานะปิดกั้น หัวใจของเขาระหว่างบุคคลกับหัวใจของเขาไม่ให้เขาได้รับรู้สัจธรรมจริงๆเลยนั่นเองเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนที่ยะโสโอหังดื้อรั้นดันทุรังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกว่าวะอันนะฮูอิลัยฮิตุฮชะรูนและแท้จริงอย่างพระองค์นั้นพวกเจ้าจะต้องถูกนำกลับไปชุมนุม อย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะ พวกเราทั้งหมดจะต้องถูกนำกลับไปรวมกันไปรอรับฟังคำตัดสินคำพิพากษาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ในดุนยาเนี่ยเราทรนงเหลือเกินนะเราคิดว่าเราเก่งเราคิดว่าเรามีความรู้เหนือกว่าคนอื่นทุกอย่างนะครับ แต่เราปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วันข้างหน้าก็จะ ได้รับการพิพากษาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกไว้นะครับว่า ในอายะที่8นะครับวะอะละมูอันนะมาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะฮ์วะอันนัลลอฮะอินดะฮูอัจรุลอาซีมและพึงรู้เถิดนะว่าแท้จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าและก็ลูกๆของพวกเจ้านั้นนะเป็นสิ่งทดสอบชนิดหนึ่งเท่านั้น นะนี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลายืนยันไว้ว่า แท้จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าที่มีอยู่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคหสถานบ้านช่องเรือกสวนไร่นาเงินทองในบัญชีธนาคารอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งทดสอบนะลูกๆที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งทดสอบเท่านั้นนะว่าเราเนี่ยจะรักสิ่งเหล่านี้มากกว่ารักอัลลอฮ์มากกว่ารักรอซูลมากกว่ารักที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์มากกว่ารักที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วมากไปกว่าการญิฮาดการต่อสู้เสียสละในทางของอัลลอฮ์รอซูลหรือเปล่านะเพราะสิ่งต่างเหล่านี้เราบอกเป็นเครื่องทดสอบเท่านั้นเองนะ ว่าเราจะยึดของพวกนี้รักของพวกนี้มากกว่ารักที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลหรือไม่เท่านั้นเองนะอัลลอฮ์บอกและแท้จริงอัลลอฮ์นั้นนะณพระองค์นั้นนะมีรางวัลอันใหญ่หลวง วะอันนัลลอฮ์อินดะฮูอัจรุนอาซีมและที่อัลลอฮ์นั้นมีรางวัลอันใหญ่หลวงนะครับถ้าเรายอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างนะครับที่เรามีอยู่นี่ไม่ว่าเราจะรักมันมากแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับพร้อมที่จะเสียสละมันไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลูกหลานเรารักนะครับแต่เราก็จะต้องรักให้ถูกทางด้วยนะครับฝึกเขาสอนเขาให้เขารู้ให้เขามีอีหม่านให้เขารู้เรื่องราวของศาสนาให้เขาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างถูกต้องตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่วัยเด็กเรื่อยขึ้นไปเลยเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับวันนั้นเราอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกดุนยาแล้วนะครับเขาจะได้ประคองชีวิตดำเนินชีวิตอยู่ได้บางคนนะครับพี่น้องเลี้ยงลูกเท่าไหร่ไม่โตสักทีนะครับ เพราะอะไร เลี้ยงลูกแบบตามใจเอาใจทุกอย่าง กินก็อยู่ในกรงสีบางคนอายุ 30-40 แล้วยังทำมาหากินไม่เป็นก็มี นะครับ เวลาพ่อแม่จากไปแล้วทีนี้ทำยังไงอะนะก็ทะเลาะกันนะครับแย่งสมบัติกันนะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันแม้แต่คนที่เป็นมุสลิมก็ตามทีเถอะนะครับทำไมบริหารให้ดีมันจะเกิดขึ้นได้ไหมอัลลอฮ์บอกว่าพึงรู้เถอะว่าแท้จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าและก็ลูกๆของพวกเจ้านั้นนะเป็นสิ่งทดสอบชนิดหนึ่ง นะครับคือทดสอบจิตใจว่าเราสามารถจะควบคุมจิตใจเราได้ไหมนะที่จะไม่ตามใจไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกระแสนะแต่ต้องทำตามสุนนะทำตามแนวทางที่อิสลามได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกสิ่งทดสอบชนิดหนึ่งเท่านั้นและอัลลอฮ์นั้นนะพระองค์มีรางวัลอันใหญ่หลวงนะที่อัลลอฮ์นั้นมีรางวัลที่จะตอบแทนเราอย่างใหญ่หลวงนะครับถ้าเราเชื่อแล้วเราก็ปฏิบัติตามนะครับเพราะ หัวใจในใจของเรานั้นเราจะต้องยึดมั่น ที่จะปฏิบัติตามตอบรับที่อัลลอฮ์บอกว่าจงตอบรับอัลลอฮ์และรอซูลเถอะนะเมื่อท่านรอซูลได้เชิญชวนพระเจ้าสู่สิ่งที่ทำให้พระเจ้านั้นมีชีวิตชีวาขึ้นเมื่อรอซูลได้เชิญชวนสู่อัลกุรอานนะซึ่งเป็นดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตชีวามีกำลังมีความหวังมีกำลังใจแล้วก็มีพลังนะครับที่จะยืนหยัดในการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆเพราะเรานั้นจะต้องกลับไปพบพระองค์นะพระองค์บอกว่าถ้าจริงอย่างพระองค์นั้นนะพวกเจ้านั้นจะต้องถูกนำกลับไปชุมนุมนะครับอันนี้คือสัจธรรมเป็นความจริงที่เราจะต้องไปประสบนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ครับอะกูลกอลาซาฟัสตักฟิรุซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตักฟิรุฮุอินนะวะละกอฟูรุรอฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์